สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะ วันนี้สาวภูไทก็เลี้ยงวัวเหมือนเดิมนะคะทุกคน หลายวันแล้วนะคะที่สาวภูไทไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ฝนลงแล้วเนาะ สาวภูไทกับพ่อบ้านก็เตรียมพื้นที่นะคะไว้สำหรับ ปลูกยางเพิ่มนะคะในแปลงใหม่เนาะ ก็วันนี้ก็เลี้ยงวัวเหมือนเดิมค่ะปล่อยลงเล็มหญ้านะคะ หญ้าแถวนี้ค่อนข้างเขียวขจีค่ะทุกคน ปล่อยให้เล็มค่ะ ตามสบายเลย อันที่จริงอ่ะหญ้ายาวแล้วนะคะนี่ หญ้าค่อนข้างยาวแล้วนะคะ ก็มีเกี่ยวบ้างค่ะ นานๆเกี่ยวทีนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะปล่อยเล็มมากกว่านะคะ เนื่องจากพื้นที่ในคอกของเราค่อนข้างที่จะแฉะนะคะ เนื่องจาก ฝนลงเนาะมันชุ่มนะคะ เรายังไม่มีงบประมาณในการทำคอกให้มันมิดชิดนะคะ ตอนนี้สาวภูไทก็เหลือวัวอยู่4ตัวค่ะ ทุกคนค่ะ ก็มีแม่สีนวลนะคะ ขาวผ่องนะคะ แล้วก็บัวคำบัวคูณนะทุกคน ก็เพิ่งจะขายตัวผู้ออกไปนะคะ เนื่องจากตอนนั้นเนาะ วัวผู้ของสาวภูไทนะคะ เป็นวัวสายพันธุ์บรามันเลือดร้อยนะคะทุกคนค่ะ สาวภูไทก็เลย ขายออกไปนะคะ เนื่องจากอยากจะเปลี่ยนนะคะ สายพันธุ์นะคะ มาพัฒนาเป็นสายพันธุ์ลูกผสมชาโลเล่หรือว่าบีฟมาสเตอร์นะคะ ก็เลยขายวัวตัวผู้ออกไปนะคะ ก็เหตุผลสำหรับ การขายตัวผู้ออกนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนมาพัฒนาเป็นสายพันธุ์ชาโลเล่หรือว่าสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์นะคะ เนื่องจากเราก็ได้ศึกษาข้อมูลเนาะสอบถามกับผู้รู้นะคะ ทุกคนค่ะว่า สายพันธุ์ไหนที่มันค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่าย แล้วก็กินแค่หญ้าก็อ้วนค่ะ ก็คือจะเป็นพวกชาโลเล่หรือว่าบีฟมาสเตอร์นะคะ แต่ว่า วัวสายพันธุ์บราหมันค่อนข้างที่จะต้องการการใส่ใจนะคะ แล้วก็อัตรา การให้เนื้อเนี่ยจะไม่ไหวเท่าสายพันธุ์ชาโลเล่กับบีฟนะคะ ก็เลย อยากจะลองเปลี่ยนดูนะคะ ก็เลยขายออก ตอนนี้ก็เหลืออยู่4ตัวนี้แหละค่ะทุกคน ก็ยังมีแม่สีนวลนะคะถึงจะยังไม่อ้วนมาก แต่ว่าก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะคะ ก็มีเนื้อหนังมังสาที่เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ถึงกับผอมโซเหมือนตอนนั้นเนาะ แข็งแรงขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะไปว่องไวนะคะ เหตุผลที่ ไม่อ้วนมากนะคะ หรือไม่อ้วนไว เพราะว่าเราไม่ได้เน้นเป็นหัวอาหารเลี้ยงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอายุที่เยอะแล้วนะคะ ก็เลยฟื้นฟูร่างกายได้ช้านะคะ อ้วนช้านะคะทุกคน นี่ สาวภูไทก็ปล่อยเลี้ยงอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าอยู่ในคอกมันจะไม่มีที่ให้เขานอนเนาะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ เราก็จะล่ามไว้แถวๆนี้แหละค่ะ เวลาเขากินอิ่มเขาก็กินน้ำ เขาก็จะสามารถนอนกลางวันได้ พักผ่อนกลางวันได้นะคะ วัวก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยเล็มอย่างเดียวแล้วเขาจะอ้วนนะคะ เราก็ต้องมีเวลาให้เขานอนด้วยนะคะทุกคนค่ะ ถ้าอยู่ในคอกมันแฉะเนาะ ช่วงนี้เราก็ปล่อยออกเดินหากินค่ะ เราก็ไม่เสียค่าน้ำมัน ไปตัดหญ้านะคะนี่อันที่จริงหญ้าสวยมากนะคะหญ้าค่อนข้างที่จะ ยาวนะคะนี่ถ้าเป็นวัวพันธุ์ชาโลเล่เนี่ยจะกินอย่างนี้นะคะกินค่อยๆเล็มเล็มไปกินแป๊บเดียวอิ่มเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นวัวพวกวัวโครงวัวบราห์มันวัว ใหญ่เนี่ยก็จะค่อนข้างใช้เวลานานเนาะ กว่าเขาจะอิ่มนะคะ อันนี้สาวภูไทก็มาอัปเดตให้ดูนะคะมาถ่ายคลิปให้ดูค่ะทุกคนค่ะยังไม่ได้หายไปไหนนะคะขอบคุณทุกท่านที่สอบถามกันเข้ามานะคะก็ยังเลี้ยงวัวเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะยังไม่ได้ถอดใจนะคะถึงแม้ว่าราคาจะค่อนข้าง ตกต่ำเนาะแต่ว่าก็เลี้ยงไปก่อนค่ะทุกคนค่ะเลี้ยง ไว้ยามฉุกเฉินค่ะนะคะก็ยังมีโครงการที่คิดจะซื้อเข้าเพิ่มอยู่นะคะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะถูกเนาะช่วงนี้นะคะเราก็ซื้อมาเล็มหญ้าแถวๆนี้แหละค่ะทุกคนเนี่ยหญ้ากำลังเขียวๆสวยๆเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องสาวภูไทชาวสวนของพวกเราด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ